بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ในเทปนี้นะครับเราอยู่ในซูเราะห์อัลอิคลาสนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่พี่น้องคุ้นเคยกันดีก็คือกุลฮุวัลลอฮ์นะครับ ซึ่งเป็น ซูเราะห์สั้นๆนะครับที่เรามักจะอ่านกันบ่อยๆในละหมาดนะครับแล้วก็อ่านในบทอัซการ์ยามเช้ายามเย็นหรือว่าก่อนนอนนะครับหรืออ่านในบทวิริตหลังละหมาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงวิธีการอ่านให้ถูกต้องตามมัครอดนะครับแล้วก็กฎตัจวีดต่างๆในซูเราะห์นี้นะครับ ในอายะห์แรกนะครับ มาดูนะครับ เริ่มด้วยกอฟนะครับกุลเนี่ยเริ่มด้วยตัวกอฟซึ่งตัวกอฟเป็นอักษรเสียงหนานะครับเวลาอ่านให้พี่น้องยกโคนลิ้นด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวลามนะครับให้พี่น้องม้วนลิ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้แยกจากกันกับตัวนูนนะครับกุลกุลนะครับจะไม่ใช่กุลกุลนะครับกุลต่อมานะครับฮุวัลลอฮุวัลลอนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับตรงตัวลามในคำว่าอัลลอฮ์นะครับก็จะมีกฎเฉพาะก็คือเป็นลามหนากับลามบางด้วยนะครับ ในตัวลามในคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยถ้าหากว่าก่อนหน้าคำว่าอัลลอฮ์เป็นสระฟัตฮะนะครับลามในคำว่าอัลลอฮ์ก็จะเป็นลามหนานะครับแต่ถ้าหากว่าก่อนหน้าคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสระกัสรอนะครับลามนี้ก็จะเป็นลามบางนะครับแต่ในอายะห์นี้เนี่ย ก่อนหน้าคำว่าอัลลอฮ์เป็นสระฟัตฮะนะครับลามตัวนี้ก็จะเป็นลามหนาให้พี่น้องยกโคนลิ้นด้วยนะครับฮุวัลลอฮุวัลลอนะครับฮุวัลลอฮุอาฮัด อาฮัดตัวฮานะครับอันนี้ก็เป็นฮาเล็กนะครับมัครอดของมันอยู่ที่กลางลำคอนะครับให้พี่น้องไปให้ถึงกลางลำคอนะครับแล้วก็จบด้วยกับตัวดาลนะครับอาฮัด ตัวดาลนี้ก็เป็นอักษรก้อนกอละนะครับหรือเป็นอักษรเสียงสะท้อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นก้อนกอละกุบรอนะครับเนื่องจากว่าบนตัวดาลเนี่ยไม่ใช่สระสุกูลเดิมนะครับฉะนั้นถ้าหากว่ามันไม่ใช่สระสุกูลเดิมและเราอ่านหยุดเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนเนี่ยนะครับก็จะเป็นก้อนกะละกุบรอนะครับให้พี่น้อง อ่านเสียงสะท้อนด้วยกับเสียงสะท้อนที่หนักและชัดเจนนะครับอาฮัด อาฮัด นะครับ เอามาดูการอ่านอายะห์นี้นะครับ กุลฮุวัลลอฮุอาฮัด อีกครั้งนะครับ กุลฮุวัลลอฮุอาฮัด นะครับแล้วก็ตรงฮัดตรงนี้เนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะครับก็คือพี่น้องอย่าไปลากเสียงยาวเป็นฮัดฮัดนะครับ อาฮัด อาฮัด นะครับ อายะต่อมานะครับ อัลลอฮุซออัลลอฮ์เหมือนกันนะครับตรงคำว่าอัลลอฮ์นี้นะครับก็จะเป็นลามในคำว่าอัลลอฮ์ก็จะเป็นลามหนาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าในคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะครับมันมีฮัมซะห์วะซอลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใส่สระฟัตฮะนะครับในคำนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยในลามในคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยก่อนหน้าเป็นสระฟัตฮะลามนี้ก็จะเป็นลามหนานะครับให้พี่น้องยกโคนลิ้นด้วยนะครับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ แล้วก็ฮุสซอฮุสซอเนี่ย เข้าไปในตัวซอสนะครับเข้าไปในตัวซอสซึ่งตัวซอสเนี่ยนะครับก็เป็นอักษรเสียงหนาเหมือนกันนะครับให้พี่น้องยกโคนลิ้นนะครับแล้วก็คุณลักษณะของตัวซอสเนี่ยก็เป็น คุณลักษณะอัสซอฟีรนะครับซึ่งเป็น เสียงสัตว์นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีลมนะครับมีลมออกมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีเสียงนำแล้วก็ลมออกมาฮุสซอฮุสซอเนี่ยฮุสเนี่ยลมออกมานะครับแล้วก็มีเสียงนำมาแล้วก็ให้พี่น้องยกโคนลิ้นด้วยนะครับฮุสซอ ฮุสซอ มัด มัด ก็จบด้วยกับตัวดาลเหมือนกันนะครับซึ่งตัวดาลก็เป็นอักษรก้อนกอละเหมือนกันกับอายะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย เป็นก้อนกอละกุบรอนะครับเป็นเสียงสะท้อนที่เป็นสะท้อนให้ชัดเจนแล้วก็หนักนะครับเนื่องจากบนตัวดานไม่ใช่สระสุกูลเดิมนะครับ เราใส่สระสุกูลให้ตัวดานเนื่องจากเราอ่านหยุดนะครับฉะนั้น จะเป็นก้อนกอละกุบรอให้อ่านให้ ชัดเจนนะครับหมายถึงว่าให้หนักในการสะท้อนเสียงนะครับมัด แล้วก็เป็นสระเสียงสั้นด้วยนะครับเนี่ยพี่น้องอย่าไปลากยาวเป็นมาดมาดนะครับมัด มัด นะครับเอามาดูการอ่านอายะห์นี้นะครับ อัลลอฮุสซอมัด อีกครั้งนะครับ อัลลอฮุสซอมัด นะครับอายะห์ต่อมานะครับลัมยะลิด ยะลิดตรงนี้ตัวดานนี้ก็เป็นอักษรก้อนกอละนะครับเป็นเสียงสะท้อนเหมือนกันนะครับแต่ถ้าดูอีกนิดนึงเนี่ยนะครับมันเป็นก้อนกอละซุกรอนะครับเนื่องจากว่าตัวดานตัวนี้เนี่ยมีสระสุกูลเดิมนะครับเป็นสระสุกูลแท้สุกูลเดิมดังนั้นจึงเป็นเสียงสะท้อนที่เป็นเสียงสะท้อนน้อยหรือเป็นเสียงสะท้อนที่บางกว่าก้อนกอละกุบรอนะครับอันนี้เป็นก้อนกอละซุกรอนะครับยะลิดให้สะท้อนด้วยนะครับแต่ก็จะไม่หนักเท่ากันกับตอนที่เป็นก้อนกอละกุบรอนะครับยะลิดยะลิดต่อมาวะลัมยูลัด นะครับเหมือนกันนะครับจบด้วยกับตัวดานแล้วก็ตัวดานตัวนี้เป็นอักษรก้อนกอละแล้วก็เป็นสระสุกูลเดิมนะครับก็จะเป็นก้อนกอละซุกรอนะครับ จะไม่หนักเท่ากันกับก้อนกอละกุบรอนะครับวะลัมยูลัด วะลัมยูลัดเป็นเสียงสะท้อนนะครับเอามาดูการอ่านอายะห์นี้นะครับ ลัมยะลิดวะลัมยูลัด อีกครั้งนะครับลัมยะลิดวะลัมยูลัด อายะต่อมานะครับ วะลัมยะกุลละฮูยะกุลละฮูตรงนี้นะครับ กุลเนี่ยกราฟเนี่ยพี่น้องสังเกตกราฟเข้าไปในตัวลามเลยนะครับเพราะอะไรเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับนูนสุกูลมาพบเจอกับตัวลามนะครับเป็นฮุกมอิดกอมบิลากุนนะนะครับอิดกอมบิลากุนนะก็คือเมื่อเวลาที่นูนสุกูลแล้วก็ตันวีนสระซ้อนนะครับพบเจอกับตัวลามหรือตัวรอเนี่ยนะครับก็จะเป็นฮุกมอิดกอมบิลากุนนะก็คือให้อ่านเข้าไปในตัวลามไปเลยนะครับโดยที่จะไม่มีการหน่วงเสียงนะครับแล้วก็พี่น้องสังเกตนะครับบนตัวนูนเนี่ยนะครับถ้าเป็นเล่มที่เป็นคอตอุสมานีนะครับตัวนูนเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่สระสุกูลให้เห็น นะครับก็คือเป็นจุดสังเกตว่ามันเป็นการอิดกอมเข้าไปในตัวลามนะครับแล้วก็บนตัวลามเนี่ยเขาก็จะใส่สระชัดดะนะครับให้ เป็นจุดสังเกตให้เราเนี่ยง่ายในการที่เราจะอ่านนะครับก็คือตัวกราฟเข้าไปในตัวลามเลยนะครับอันนี้เป็นฮุกุมอิดกอมบิลากุนนะนะครับ ยะกุลละฮูยะกุลละฮูนะครับวะลัมยะกุลละฮูกูฟูวันต่อมากูฟูวันตรงนี้นะครับให้พี่น้องอ่านให้ชัดเจนนะครับวันวันจะไม่วัลนะครับเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นฮุกมอิซฮาร์นะครับเมื่อเวลาที่นูนสุกูลหรือตันวีนสระซ้อนพบเจอกับตัวฮัมซะห์นะครับก็จะเป็นฮุกมอิซฮาร์นะครับให้พี่น้องอ่านให้ชัดเจนแล้วก็ไม่หน่วงเสียงนะครับแล้วก็พี่น้องระวังอย่าไปม้วนลิ้นนะครับเหมือนกับเป็นตัวลามเนี่ยไม่ได้นะครับคนไทยหลายๆคนไปอ่านกู้ฟูวัลกู้ฟูวัลนะครับไปม้วนลิ้นนะครับไม่นะครับอันนี้อ่านให้ชัดเจนนะครับกู้ฟูวันกู้ฟูวัน กู้ฟูวันแล้วก็อาฮัด อาฮัดนะครับก็จบด้วยกับตัวดาลนะครับแล้วก็ตัวฮาตัวฮานี้ก็เป็นฮาเล็กนะครับก็มักรอดของมันอยู่ที่กลางลำคอนะครับให้พี่น้องไปให้ถึงมักรอดของมันแล้วก็จบด้วยกับตัวดาลเป็นก้อนกอละแล้วก็ตรงนี้เป็นก้อนกอละกุบรอนะครับเนื่องจากบนตัวดาล เป็นสระไม่ใช่สระสุกูลเดิมนะครับเราเปลี่ยนเป็นสระสุกูลเนื่องจากเราอ่านหยุดมันนะครับฉะนั้นก็จะเป็นก้อนกอละกุบรอนะครับให้สะท้อนให้หนักและชัดเจนนะครับอาฮัดอาฮัด นะครับเอามาดูการอ่านอายะห์นี้นะครับ วะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัด อีกครั้งนะครับ วะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัด นะครับเอามาดูการอ่านซูเราะห์นี้นะครับตั้งแต่ต้นนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
นะครับ เอามาดูความหมายของซูเราะห์นี้นะครับอายะห์แรกนะครับกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนะครับหมายความว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะผู้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ อายะห์ต่อมานะครับอัลลอฮุซซอมัดหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่งนะครับหมายความว่าบรรดาสิ่งถูกสร้างทั้งหมดนะครับจำเป็นจะต้องหวังพึ่งพิงจากอัลลอฮ์ตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นยินเป็นสัตว์หรือจักรวาลโลกใบนี้ทั้งหมดนะครับจะต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์แต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ไม่หวังพึ่งสิ่งใดนะครับอัลลอฮ์ไม่จำเป็นที่จะต้องหวังพึ่งสิ่งใดนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจำเป็นจะต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์นะครับแต่อัลลอฮ์นั้นทรงพอเพียงจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อายะต่อมานะครับลัมยะลิดวะลัมยูลัดหมายความว่า พระองค์ไม่ทรงประสูติและพระองค์ไม่ทรงถูกประสูตินะครับ และอายะต่อมานะครับ วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดหมายความว่าและไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์นะครับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์นะครับ ก็ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์สั้นๆนะครับที่ง่ายต่อการท่องจำนะครับพี่น้องก็ลองฝึกอ่านกันดูนะครับให้ถูกต้องตามมัครอจของมันนะครับ วะอาคิรุดะอวานาอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์